Tibet จึงถือโอกาสประกาศเอกราชขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม แต่ทางรัฐบาลของจีนไม่เคยยอมรับในเอกราชของ Tibet นี้ และยังคงประกาศว่า Tibet นั้นยังเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของจีน ในขณะเดียวกันก็ยังไม่มีชาติใดในโลกที่จะรองรับความเป็นเอกราชให้กับรัฐบาล Tibet ในขณะนั้น Tibet จึงไม่สามารถเป็นประเทศได้ในทางนิตินัย กระแสเรียกร้องเอกราชของชาว Tibet จึงดำเนินอย่างต่อเนื่องมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ของ Tibet ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สมัยการปกครองขององค์ทะไลลามะที่ สิบสี่ แต่ทว่านั่นกลับเป็นการตอกย้ำให้คำว่าเอกราชที่ชาว Tibet โหยหามาตลอดกว่า สามสิบแปด ปี หลุดลอยห่างไกลออกไปยิ่งกว่าเดิม เมื่อกองทัพจีนได้เดินทางเข้าสู่ Tibet และปิดล้อมพระราชวังโปตาลาในกรุงลาซา โดยอ้างจะปลดแอกชาว Tibet จากความเป็นทาสซึ่งตกอยู่ภายใต้การปกครองระบอบชนชั้นของลามะชั้นสูงในทิ